เที่ยวจีนกับทัวร์แบบฟรีวีซ่ามณฑลหูหนาน 6 วัน 5 คืน รูทฉางซา จางเจียเจี้ย เทียนเหมินซาน ฝูหลงเจิ้น และเฟิ่งหวง คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ยุ้ยก็จะพาทุกคนไปสัมผัสกับ 1 ใน 4 ของภูเขาที่สวยที่สุดในจีน ด้วยการนั่งกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลก เดินระเบียงกระจกริมหน้าผา ชมวิวถนน 99 โค้งที่แอบหวาดเสียวอยู่เบาๆ จากนั้นลงบันไดเลื่อน 12 สเต็ปทะลุภูเขา ชมความสวยงามและอลังการที่ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต และทั้งหมดนี้คือประตูสวรรค์เทียนเหมินซานค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่ 4 ของทริปนี้แล้วนะ เช้าวันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันที่ประตูสวรรค์เทียนเหมินซานนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปกระเช้าวันนี้เขาเรียกว่ากระเช้าหน้าเมือง กระเช้านี้ยาวที่สุดในโลกประมาณ 7,400 กว่าเมตร แล้วก็ใช้เวลานั่งกระเช้าประมาณ 28 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกระเช้าขึ้นไปพูดเลยจะผ่านตึกราบ้านช่องของคนในเมืองตรงนี้ไปด้วยโอ้อันนี้คือแบบ Amazing มากๆ
ไกด์บอกว่าอาจจะเห็นคนทำอาหารก็ได้นะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบผัดกำลังผัดกับข้าวอย่างนี้อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค วันนี้ก็คืออากาศดีมีแดดอากาศเป็นใจให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกันปะเดี๋ยวเรานั่งกระเช้ากันดีกว่าค่ะ
ไกด์บอกว่าให้ถ่ายรูปตั๋วไว้ก่อนเลย
ใช่ เพราะว่าในตั๋วเนี้ยมันระบุชื่อนามสกุลอะไรของเราด้วย แล้วก็การขึ้นไปก็คือต้องใช้พาสปอร์ตด้วย1รอบ แล้วตั๋วนี้เราต้องใช้ประมาณ4รอบด้วยกัน
ต้องเก็บตั๋วไว้
ใช่ใช่
คือถ้าทำตั๋วหายอย่างน้อยมี QR ก็ยังดี
ใช่
มาเดินต่อแถวค่อนข้างยาวอยู่นะในการขึ้นกระเช้า
ใช่ ขดไปขดมาเต็มไปหมดเลยตรงนี้
ไกด์บอกว่าแนะนำว่าให้เดินชิดๆกันไว้ชิดๆกันไว้
เขาเรียกว่ากระชับพื้นที่เข้าไว้
ไม่งั้นจะโดนแทรกโดนเบียดเข้ามา cable car เขาให้นั่งตู้ละ8 คน
ดูซิว่าเราจะได้ไปกับกลุ่มเราหรือเปล่า
แต่ว่าคิวเยอะแต่มัน run ไปเร็วอยู่นะวันนี้
ใช่ใช่
ไม่ได้ช้าอะไร
ไปแล้ว เร็ว เดี๋ยวเรานั่งกระเช้าอันนี้เราจะเห็นไอ้ตรงโค้ง 99 โค้งด้วย
ผ่านมาครึ่งทางละ
ครึ่งทางคือแบบสูงมาก เป็น cable car ที่แบบอย่างเงี้ย มีทางแบบลาบๆอย่างนี้นิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวอีกนิดนึงโผล่ตรงนี้ออกไปตรงครึ่งทางจะเห็นเป็นตรงประตูสวรรค์อยู่ทางซ้ายมือ แล้วสองข้างทางที่เราผ่านมาคือวิวสวยมาก นี่ให้ดูความสูง ของกระเช้าที่เรานั่งขึ้นมา เห็นตรงนู้นไหม โค้งลำไส้ 99 โค้ง ขดเป็นลำไส้ แล้วทางซ้ายมือทางนู้น ก็จะเป็นสนามบินจางเจียเจี้ย สูงแบบเวอร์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 ที่นี่ นั่งกระเช้าขึ้นมาถึงด้านบนแล้วจ้า 28 นาที เป็น 28 นาทีที่แบบสวยมาก คือกระเช้าเขาก็จะดิ่งดิ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ่งดิขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเห็นวิวสองข้างทางคือสวยมาก ธรรมชาติดีสุดๆ แต่ว่าถ้าใครกลัวความสูงก็อาจจะอย่ามองลงไปข้างล่างเพราะมันสูงมากจริงๆ
เอาผ้าปิดตามาก็ได้นะถ้าใครกลัว
<laughs> แล้วก็ลงจากกระเช้ามาให้ค่อยๆเดินก็ได้เพราะว่าเราขึ้นมาสูงมากๆ กลัวว่าจะแบบเดี๋ยวจะวิงหัวอะไรประมาณนี้นะ
ค่อยๆปรับความสูงก่อน
ใช่ใช่ปะเดี๋ยวเราเดินตามพี่ไกด์กันไปค่ะ มาถึงบนนี้แล้วจุดแรกที่เราจะไปก็คือจะเป็นระเบียงแก้วนั่นเอง ไปเดินระเบียงแก้วใสๆริมหน้าผา ซึ่งสูงมาก
อันนี้ยังไม่ใช่ระเบียงแก้วนะดูทางเดิน
อันนี้ทางเดินธรรมดายังหวาดเสียวขนาดนี้นี่ อันนี้วิวจากด้านบนตรงระเบียงแถวๆนี้ สวยเลยอะสวยแบบ เวอร์อะ
เนี่ยที่เราบอกว่ามันสูงมากมองลงไปเนี่ย
เนอะ
อากาศเย็นสบายนะ นี่เดือนอะไร
เดือน พฤษภาคม
ที่ถามนี่ไม่ใช่นะเราลืมเดือน
<laughs> เดินมาเรื่อยๆ ทางเขาก็จะเป็นทางปูนๆ เดินง่ายแบบนี้ ผู้สูงอายุมาเยอะมาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงชมวิวค่ะ ถ่ายวิวได้ตรงนี้ วิวสวยอยู่นะ อันนี้จะเป็นกระเช้า ซึ่งที่นี่กระเช้าเขามี2เส้น มีเส้นที่เราขึ้นมากับตอนลงอ่ะ เราจะลงอีก1เส้น อันนั้นเป็นกระเช้าใหญ่ นั่งได้ประมาณ26คน
มีความเหมือนลุยด่านไปเรื่อยๆนะ
ตะลุยด่านเป็นเหมือนมาริโออะ
อันนี้อยู่ในถ้ำด้วยอ่ะ
เดินทะลุถ้ำไปเลยนะเนี่ย เพื่อที่จะไปตรงระเบียงแก้ว ที่นี่เขามีกล้องวงจรปิดด้วย
กล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่กล้องจับความเร็วใช่ไหม
เขาบอกว่าห้ามเดินเร็ว ห้ามวิ่ง
เดินเร็วนี่โดนปรับเลยใช่ไหม
โดนปรับ 50,000 หยวน มาถึงตรงนี้ก่อนจะ เดินระเบียงแก้วก็คือต้องไปซื้อตั๋วถุงเท้าก่อน 5 หยวน ถุงเท้าที่ค่าเช่าเมื่อกี้ 5 หยวน
หยิบมาเผื่อเราด้วย
ใส่รองเท้าเสร็จแล้วเรียบร้อย สีแดงๆ เหมือนที่สกายวอล์กที่นี่เลยไหม ที่เชียงคานนะ <laughs> ป่ะ เดี๋ยวไปเดิน ระเบียงแก้วกัน
60 เมตรเอง สั้นๆ
สั้นๆ ไม่ได้ไกลมาก พี่บอกว่าเลยนะ เหมือนเดินไปปักซอยบ้าน
เหมือนเดินไปปากซอยบ้าน นี่คือเริ่มแล้วใช่ไหม
นี่ ถึงแล้ว ระเบียงแก้ว อุ้ยอันนี้ใส่ปิ๊งเลย ปิ๊ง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  แต่ว่าถ้าใครกลัวก็ไปเดินตรงนู้นได้ค่ะ ก็จะมีช่องให้เดินอยู่ โอ้อันนี้ใส่ปิ๊งเลยอะ
ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อาจจะไปน่ากลัวข้างหน้า
เพราะว่ามัน ใช่ ต้องออกไปเห็นเวิ้งแบบเวิ้งวิวอะจะน่ากลัวมาก ตรงนี้คือมองลงไปจะเห็นเป็นโค้ง999 โค้งอยู่ตรงนั้น 900 แล้ว
90
99
แค่99พอ
ไม่ใช่ 900 อันนี้ผิด อันนี้มั่ว อันนี้งงนี่ไงโค้งๆเต็มเลย โอ้ วิวบนนี้คือสวยมากค่ะ
โอ้ มันมีอยู่2อย่างอะถ่ายเป็นโดรนช็อตกับ กล้องร่วงลงไปข้างล่าง
นั่นสิ
แต่ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มุมเนี้ยถ่ายไปข้างหลังอะสวย
นี่มันก็จะเป็นสะพานขึ้นไปตรงนู้น แต่ว่าไอ้ตรงกระจกมันก็มีแค่นี้เอง ไม่ได้ไกลอะไรมาก
ใช่ สั้นๆมองไม่เห็นอะไร
ตรงนี้ไงที่เขาเอาไว้โดดอะ
อ๋อกระรอกบิน
โดดเป็นค้างคาวลงไปอะเออกระรอกบินไม่ใช่ค้างคาว
กระรอกบิน
<laughs> เป็นเครื่องเล่นที่เขาเล่นกันล่อนปู้ลงไป
อ๋อ มีหน้าล่ะเขาถึงมีทางเอ้นี่ล็อกเอาไว้อยู่
เดี๋ยวเราขายออกนะให้พี่ไปล่อนเลยปู้ลงไป
เนาะ ก็ เดี๋ยวหาถ้าเจอคลิปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใช่ไหมที่เขากระโดดล่อนลงไปนะ
ใช่ นี่มีลูกอยู่ข้างหลัง
อ๋อมีรูปอยู่ เนี่ยแบบเนี้ยเหรอ
ใช่เป็นไง
อ๋อ
เท่มาก
ดีนะซีซั่นนี้ไม่มีอ่ะ
เสียดาย
เสียดายใช่ไหม
เสียดายไม่ได้เห็นนะ
อ๋ออยากเห็นเฉยๆ
ใช่ไม่ได้อยากเล่น
ไม่ได้จะเล่นเราก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆวันนี้จุดมุ่งหมายเราคือประตูสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ อยู่ข้างล่างนะประตูสวรรค์อะ
อันนี้เหมือนแบบขึ้นมาข้างบนก่อน
ขึ้นมาข้างบนก่อนเพื่อที่เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไป12ขั้นด้วยกัน
ลงบันไดเลื่อน
เออบันไดเลื่อน12ขั้นด้วยกัน เป็นบันไดเลื่อนแบบว่าอยู่ในเขาเลยอะเขาเจาะเขาทะลุลงไปเลยฟูดลงไปแบบนี้
แล้วระหว่างทางก็จะเป็นวิวแบบนี้สวยๆวันนี้ฟ้าใสมาก
ฟ้าเป็นใจให้เราสุดๆวันนี้ถือว่ามีโชคนะเนี่ย
น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยที่ขึ้นพวกโรปเวย์ขึ้นมาเนี่ยแล้วฟ้าเปิด
แล้วไม่เจอแบบหมอกๆนะ ตรงนี้ก็เดินบันไดเยอะเหมือนกันนะ เป็นบันไดลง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  แต่ว่าทางเขาดีมาก ทางทำดี ก่อนจะลงบันไดเลื่อน พี่ไกด์มาแจกป๊อกกี้ให้คนละกล่องค่ะ เอาไว้เติมพลังก่อน ยืนบนบันไดเลื่อนนานๆ
ได้ข่าวว่าบันไดเลื่อนไกลมาก
ไกลมาก นานมาก หลับได้เลย เดี๋ยวเราจะลงเป็น2ช็อตด้วยกัน แต่รวมทั้งหมดแล้วประมาณ19 12 12ขั้นอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ระหว่างนี้เราก็มีเวลายืนคุยกันนานหน่อย พี่ไก่ก็ถึงได้แจกขนมไง
ก็ยืนกินป๊อกกี้ไปได้เลย
ใช่ใช่ระหว่างรอ เราเห็นคนจีนเขาเอาขนมปังมากินเลยอ่ะเมื่อกี้
บางคนกินเบอร์เกอร์ บางคนกินเฟรนช์ฟราย
มีเบอร์เกอร์เลยเหรอ
ใช่ เมื่อกี้เห็นเหมือนเขาถือเบอร์เกอร์คิงมากินอะ ที่โต๊ะ รองท้องก่อน
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะ อันนี้หิวแล้ว
อันนี้หิวจริง
เอาจริงๆนะ เอาคอมมานั่งทำงานนะ ทำงานเสร็จเลยนะเนี่ย นานอยู่เลยเนี่ย กว่าจะลงไปถึง
มันลึกมากอะยาวมากแล้วบันไดเลื่อนเขาทำดีอะแอร์เย็นสบาย
ทำเราก็มาคุยกันต่อ คลิปเนี้ย 90% จะอยู่ที่บันไดเลื่อนนี้
ถูกต้องเพราะว่าบันไดเลื่อนเขายาวมาก อันนี้คือเราอยู่ในเขานะตอนเนี้ย บันไดเลื่อนเขาแบบเจาะเขาลงไปเลยอะ ทำเก่งสุดๆเลย
ในที่สุดก็หมดแล้ว บันไดเลื่อนเรา
อันนี้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหม
ครึ่งทางละ
ครึ่งทาง ยืนจนขาแข็งอะ
เขาห้ามนั่งนะ
ห้ามนั่งเมื่อกี้
มีเจ้าหน้าที่
มีคนจีนนั่งเขาแบบชื่อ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 อะไรอย่างเงี้ย
ดุอยู่ แต่ไม่ห้ามกิน
ไม่ห้ามกินกินได้
ทางเดินระเบียงตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
เดิน เรียบผาไปเรื่อยๆนี่
เนี่ย นี่ดูให้ดูทางขวา
ยังแจม
คือมันเดินไม่เบื่อนะที่เนี่ย เพราะว่ามันมีวิวตลอดทาง
วิวมันแตกต่างกันไปด้วยเนาะ
ใช่ ไม่เหมือนกันเลย ตรงนี้จะเป็นจุดพักของ บันไดเลื่อน
เป็นจุดกึ่งกลาง ใครจะลงบันไดเลื่อนก็ได้ หรือว่าจะเดินบันไดก็ได้ ตรงนี้ 999 ขั้น
อันนี้เหรอ
ใช่ แต่ก่อนคือยังไม่มีบันไดเลื่อนตรงจุดเนี้ย ก็คือต้องเดินขึ้นตรงนี้เท่านั้น
ตอนนี้เขาตั้งบันไดเลื่อนให้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงเราจะได้ยินกันหรือเปล่า เพราะบนนี้มันเสียงดังมาก
เสียงดังมากทุกคนคือแบบอึกกระทึกลึก <laughs> อึกกระทึกสุดๆเลยอะตอนเนี้ย
คือฟังกันไม่รู้เรื่อง เราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ได้วันนี้นะ
เออ
ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นอินเสิร์ตให้ดูไปก่อน
โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดที่เรามายืนชมวิวบันได 999 ขั้นพร้อมกับตรงมุมประตูสวรรค์นะ ตรงที่เราแวะพักเมื่อกี้ มุมนี้สวยมากเลยเนาะ
ใช่ มุมนี้สวย
แล้วก็ข้างบนเมื่อกี้เขาก็จะมีปีเสีย2ตัวอยู่ก็สามารถไปลูบแล้วก็ขอพรเรื่องการเงินได้เลย เขาบอกปีเสียที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
คือถ้าใครไม่ลงบันไดเลื่อนอะ ลงบันไดธรรมชาติก็ได้นะ
ได้สบาย
ดู
ดูคนที่เดินขึ้นเดินลงแล้วกันเป็นยังไง
แต่ ก็มีคนเดินขึ้นเดินลงนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
ใช่ ก็น่าอยู่นะ ถ้ามีเวลาเนาะ
นะ แต่เมื่อกี้บอกให้ยุ้ยมาถ่ายรูปตรงนี้ ยุ้ยบอกไม่เอากลัว
ไม่กล้ามันสูงมากเลยอ่ะ เนี่ยข้างหน้าเราไม่มีคนหวาดเสียว
ก็บอกแล้วให้ลงอันเมื่อกี้
หวาดเสียว เอาอันนี้อันนู้นหวาดเสียวไปนะ
อันนี้หวาดเสียวเพราะว่าไม่มีคนบังให้ใช่ไหม
ไม่มีคนบังแต่เมื่อกี้หวาดเสียวเพราะเห็นวิวหมดเลยน่ากลัวมาก และนี่ก็คือไฮไลท์ของจุดนี้เลย นั่นก็คือมุมจุดชมวิวของประตูสวรรค์เทียนเหมินนั่นเองค่ะ เห็นไหมก็จะเป็นช่องประตูสวรรค์แล้วก็มีน้ำตกอยู่ทางโน้นด้วย แล้วเราก็จะเห็นบันไดที่คนเดินขึ้นเดินลงอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าที่นี่คนนิยมมาขอพรจะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยตรงนี้ เมื่อกี้อยู่ก็ขอพรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ดีใจมากที่ได้มา คือเห็นในรูปเห็นในคลิปที่คนเขาถ่ายไปแล้วแบบสวยมากดีใจที่ได้มาแล้วค่ะ
ขออภัยมีเสียงไอคน <laughs> ดังมากน่าจะได้ยินอยู่
<laughs> น่าจะได้ยินอาจจะตกใจใครดูอยู่อาจจะตกใจ แต่มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะ
ก็ที่เนี่ยคือเป็นไฮไลท์สำคัญของทริปนี้เลยของเรา
ใช่ใช่คือดีใจที่ได้มา ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะ
ใช่ ต้องมาที่นี่
มาที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งค่ะไปเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็จะไปที่จุดต่อไปกันแหละ หลังจากที่เราไปถ่ายตรงนู้นประตูสวรรค์ข้างหลังนู้น เราก็จะมาเดินกันที่ระเบียงสวรรค์กันต่อค่ะ คือมาที่นี่เหมือนเรามาสู่สวงสวรรค์นั่นเอง เมื่อกี้ขอพรไปแล้ว พี่ขอพรไปยัง
ยังเลยอ่ะ
อ้าวยืนขอตรงนี้ก็ได้มาเลย
มันจะถ่ายรูปอ่ะ
มองเห็นไกลๆ เห็นไหม อีกมุมนึง
ไม่เห็นแล้ว ไม่เป็นไรเราลึกถึงได้
เราลึกถึง ตรงนี้จะเป็นระเบียงสวรรค์ เราจะมองเห็นโค้งที่เป็น 99 โค้งด้วย ตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณ เริ่มโค้งแรกอยู่ตรงนู้นเลย นู้น เริ่มนับโค้งที่1ก็คือจะเป็นตรงนู้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปถึง 99 โค้ง แต่ก่อนคือต้องนั่งรถขึ้นมาตามโค้งตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้เขาเอาไว้ ทำสถิติอย่างเดียวละ แข่งรถอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้
When the sky is falling down and the clouds get in your eye, I'll be a gold mine. When your world ain't going right and the struggle dims your shine, I'll be a gold mine. Back to back, I got you and you got me. Dream team, stick together and make history.
ตอนนี้เรามาขึ้นกระเช้าเพื่อลงไปตรงแถวแถวโรงละครที่เราไปดู นางจิ้งจอกขาวกัน อันนี้เป็นกระเช้าใหญ่เบ้อเริ่มเลย นั่งได้ตั้ง 26 คนแน่ ว้าว ลงแล้ว โอ้ดิ่งมากจ้า
มองมองไว้มอง
ดิ่งมาก โอ้ my god
นี่คนถ่ายไม่ได้ดูนะให้คนดูดู
หวาดเสียว คนดูเห็น แต่พี่ยังไม่เห็นตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เราไม่เห็น
โอ้ยังหวาดเสียวอะ
Golden wonderland, when we're hand in hand, our sisterhood turns bad into good.
ตรงนี้จะเป็นโรงละครที่เรามาดูเมื่อ2วันก่อน ที่ดูนางโชว์จิ้งจอกขาวอะ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขามีจิ้งจอกตัวใหญ่ๆอยู่บนหลังคาแบบนี้ด้วย น่ารักมากอะ
เขาให้คนที่ลงจากโรปเวย์ลงมาแล้วมองเห็นไง
อ๋อ
เนี่ยมุมเราเนี่ย
อ๋อเราก็เหมือนแบบป้ายยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ให้มาดูโชว์ต่อด้วยนะตอนกลางคืน
เอออันนี้ สวยๆนี่ไงตรงสะพาน ที่เขาเดินเชื่อมกันความรักระหว่างนางจิ้งจอกขาวกับคนตัดฟืน
Golden wonderland, when We take the stand. Our sisterhood helps the common good. We are stronger, getting stronger every day. We are braver, getting braver in every way.
ออกจากเทียนเหมินมานะ เราก็จะมาทานข้าวกลางวันกันค่ะ มื้อพิเศษสุดๆ เป็นทะเลหม้อไฟ มีกุ้ง มีไก่ มีหอย เป๋าฮื้อ หอยเชลล์ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย น่ากินเวอร์
When all you need is some support, I'll make sure to hold the fort. I'll be a touchdown.
สำหรับมื้อกลางวันก็คืออิ่มอร่อยสวยเก๋ ไม่ได้มีแต่ตัวหม้อไฟทะเลนะ มีอาหารอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย แล้วก็อร่อยเด็ดมากๆสำหรับมื้อพิเศษมื้อนี้ค่ะ มากับทัวร์นี้คือได้กินมื้อพิเศษทุกวันเลยจ้า แล้วก็ที่เราไปเที่ยวกันที่ประตูสวรรค์เทียนเหมิน คือธรรมชาติเขาอลังการและสวยมากจริงๆ อาจจะมีการเดินทางนั่งรถต่อกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เท่าเมื่อวานที่เราไปตรงจางเจียเจี้ยตรงนู้นนะ อันนี้คือไฮไลท์เด็ดมากๆ ใครก็ต้องมาให้ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อไปที่ฟูหลงเจิ้น ซึ่งที่นี่นะก็จะอยู่ห่างจากตรงเนี้ยที่เราอยู่ประมาณนั่งรถไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ฟูหลงเจิ้นนะ